เฮามาลุ้นเบิ่งหมอนี่พี่น้อง นักคักขนาด อุ้ย อุ้ย ของแท้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งหลังสุดท้ายนี่พี่น้องเห็นบ่บักบึกบึกนี่ ใส่ใหญ่นี่หลังสุดท้ายจนตื่น สบายดีสบายดีพี่น้อง พ่อกับบ่าวไก่คนทำมาหากินคือเก่า มื้อนี้เฮาสิพาไปใส่ตุ้มเอียนเนาะแล้วก็บั้งลันอีกหน่อยหนึ่งอยู่ทางหลังส่วนว่าเฮาก็หาก็มาฮอด ซึ่งว่าเฮามาใส่นี่ก็บ่อนเก่าไม้เก่าคือแต่ว่าเฮาลองมาใส่อีกมันสิถูกบ่เมื่อก่อนหลายๆเติบประมาณ จนสิฮอดซาวโตพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮามาลองเบิ่งว่าสิถูกคือเมื่อก่อนบ่ อุปกรณ์เฮาก็สิมีตุ่มประมาณ เจ็ดแปดลังพี่น้องแล้วก็บั้งลันประมาณสิบสามลังนี่แหละ เหยื่อเฮาก็เหยื่อหอยเชอรี่คือเก่า เฮาปรุงมาเรียบร้อยแล้วก้อยมาเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่น เกี่ยวข้าวแล้วเบิดแล้ว ตอนนี้เฮาก็ใส่ได้แล้วประมาณ ห้าลังแหละซึ่งว่าเฮาใส่อยู่วางนั้นลังหนึ่งแล้วก็ นี่ลังหนึ่งไปทางพุ่นเนาะแล้วก็ ตุ่มอีกลังหนึ่งวางนี่ เฮาสิมาลุ้นกันเฮาใส่ไก่ในมันสิเป็นแนวใด แล้วเฮาสิข้ามมาใส่ฝากนี่อีก ขึ้นไปเลยคือเฮาใส่แต่เก่า กับบอนนี่ เฮาไปลองเบิ่งบอนนั้นสิมีบอนใส่อยู่บ่แถวนั้น ย่านมีหม้องใส่เพราะว่า เขากลายไปเบิ่งนึงนี่เขาว่าโอ้ยเขามาใส่หลายเอียนว่ายามนี่ เฮาก็ลองเบิ่งเนาะบางเทื่อเหยื่อมันบ่คือกันพี่น้องเอ้ยขอแก้ตัวใหม่พี่น้องเอ้ยเฮาใส่เบิ่งแล้วนี่ อยู่บอนนี่มันบ่ถืก บอนนี่บ่ถืกเฮาใส่เบิ่งแล้วนี่ ลองใส่ใหม่ โอ้ เลิกว่ะ แต่เก่าคือว่าบ่เลิก เอาซะ เสื่องก่อนพี่น้องหน่อยหนึ่งจะมีคนมาการก็คือ วันนี้สิลองใส่ที่ทีกันหน่อยหนึ่ง โอ้เลิกเด้อวางนี่เด้อ ว้าว เมื่อก่อนเราถืองูอยู่แถวนี่แหละพี่น้อง มันเฮาสิลองใส่อีก คือสิบ่มีอีกติบ่นี่ โอ้เลิกเด้อวางนี่พี่น้องเอ้ย คำกับคำพี่น้องเอ้ยบังลั่นกับตุ่มพันยังหลาย พยายามใส่ไว้ไว้อยู่ อ่ะมันมันได้หมื่นเลย มามื้ออื่นจังลุ้นกันพี่น้องเอ้ย สิล่องมองแป้นๆนี่แหละพี่น้อง มันสิเป็นตามิอยู่บ่เบิ่งไปเบิ่งมากะ เอ้า มานกับมาน ตอนนี้เฮาก็ใส่ตุ่มแล้วแหละพี่น้องเอ้ย มีแต่เฮาถ้าลุ้นนำกันมื้ออื่นว่าสิมานบ่เพราะว่าหลายคนเขาก็มาใส่อยู่ แต่ว่าเฮาลองมาใส่ตึมเหยื่อบ่คือกันเด้พี่น้องเอ้ย บางเทื่อเหยื่อเฮาคักกว่าเขาก็มี ถ้าลุ้นเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องว่าสิเป็นแนวใดสิมานบ่หรือบ่มานและสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าหั่นแหละ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนเช้า มื้อนี้ถือว่าอากาศดีได้พี่น้องเอ้ย ทางบอนผลยังแนมหายังบ่เห็นเลย บาดนี้ไปเฮาสิพาไปเบิ่ง ยามตุ่มเอียนกับบังลั่นพี่น้องใส่ไว้ว่านนี่ บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวสิถูกหรือบ่ ไปลุ้นนำกัน บ่ฮู้ว่าสิถูกหรือบ่พี่น้องเอ้ยใส่ไก่ทางโหดสงสัย โอ้ย เป็นแนวใด โอ้ถือกอยู่พี่น้องตัวหนึงหักตัวน้อยๆนี่สงสัยนี่ ตัวบ่ใหญ่ปานใด บอนฮะก็ใส่บ่เลิกพี่น้องเอ้ยน้ำห้วยน้อยเดียวหนึงหักลองใส่ดูซื่อ มันเป็นน้ำค่ำก็สิว่าใส่ บ่ถือบ่ถือพี่น้องเอ้ยบอนนี่ ไปเฮาสิไปเบิ่งหม้องเฮาใส่ติดๆกันแถวนี้ สามหลังสี่หลังนี่แหละ มาเฮามาลุ้นเบิ่งหลังทำอิฐเฮาใส่ใกล้ๆนี่โลดหลังนี่ โอ้ยบ่ถือพี่น้องเอ้ย บ่ถือบ่ถือหลังนี่เงียบกริบอยู่ ไปเอาไปเบิ่งหลังนั่นอีก อยู่นั่น เห็นแต่ก้นกุจุดอยู่ ถือแล้วพี่น้องเอ้ยหลังนี่เต้นคกๆอยู่นี่ อู้ยคือสิใหญ่เติบพี่น้อง ก็กุกอยู่นี่โอ้ยมันมันมันแล้ว นักซองบ่เห็นซื่อๆ เบิ่ง คือว่าเงียบอยู่ โอ้ยบ่มีพี่น้องเอ้ย ฟ้าวหลังนี่ บาดนี้เฮามาลุ้นตุ่มเฮาต่อใส่อยู่นี่เห็นบ่พี่น้อง ว่าสิเป็นแนวใดทางนี้ สิมานอยู่บ่ อุ้ย อุ้ย มานได้พี่น้องตัวหนึง ใครอยู่แบบนี้มานแล้วตัวหนึง ใส่บ่ใหญ่ปานใด นี่เด้พี่น้อง บ่ใหญ่ปานใดใส่บ่ใหญ่ปานใดก็คือว่า ไข่ๆอยู่ ตุ่มหลังที่สอง มาเอามาเบิ่งหลังนี่พี่น้อง หลังที่ว่าบ่ถูกแต่ก่อน มาเบิ่งมื้อนี้สิถูกบ่ โอ้ยเป็นแนวใดน้อ โอ้ยถูกน้อยดิพี่น้องเอ้ย พี่ดึก เอียนมันอยากเบิดแล้วบ่ปลาไหลอยากเบิดแล้วบ่ น้อยก็น้อยโพด จนสิแนมบ่เห็นนี่ เบิ่งพี่ดึก <laughs> เอาเบิ่งทางนี่น้ำไหลมันสิเป็นแนวใด อุ้ย ของแท้ของแท้ประมาณสองหรือสามพุ่นละนี่ มึงนี่ ดิ้นแดกๆอยู่นี่ โอ้โห ในเรื่องในเรื่อง ไปเอาไปลุ้นอีกหลังต่อไป จะเป็นแนวใด นี่ถ้าใส่อยู่นี่ โอ้ตัวบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย จังว่าเขาใส่บอลนี่ล่วงใหม่บัดนี้คือว่าสิเขินๆเว้ยเป็นแนวใดปะ บ่ถือเอียนแต่ถือปลากังพี่น้องเอ้ยกะยามัน <laughs> คิดว่าสิบ่ถือจิริ มาเอามาลุ้นเบิ่งตุ่มเฮาวางนี่ สิเป็นแนวใด สิถืองูบ่หรือว่าบ่ถืออีสังเลย โอ้ย โอ้เงียบพี่น้องเอ้ย บ่คักแล้วบ่คักแล้วมื้อนี้ บ่อนนี้เงียบนี่ มามาลุ้นเบิ่งหลังนี่ต่อ บ่ถือสามหลังเลยเด้พี่น้องเอ้ย ตุ่มก็บ่ถือฉันก็บ่ถือ น่าใส่บอลใหม่บ่หรือแนวใด โอ้ยหลังนี่ก็เงียบไปเลย เป็นแนวใดน้อมื้อนี้มาเบิ่งเบิ่งหมอเป็นแปลนนี่ คนใส่หลายสงสัยพี่น้องเอ้ย โอ้ถือกอยู่พี่น้องตัวหนึ่ง หากคือสิบ่ใหญ่นี่ โอ้ยมามามาลุ้นเบิ่งตุ่มเฮา สาม สองสามหลังถือบอลหนึ่งตุ่มเฮาบ่ถือเครื่องเติบเลยได้นี่เด้ เป็นแนวใดหมอนี่ โอ้ แต้มหนึ่งพี่น้องแต้มหนึ่ง พอได้เก็บอยู่ซั่น หากบ่ใหญ่ปานใด เอียน มันอยากเบิดแต่ต้องใช้พี่น้องเอ้ยปลาไหลอยากเบิดแหละ เขาใส่หลายโผดเลือแต่ตัวน้อยๆยามันพอได้เติมกันแถมกัน น้ำหมอกยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย คือสิฮ้อนคักแล้วมื้อนี้ ยังแนมหาบ่เห็นหยังเลยทางนี้ เบิ่งนี่ หลังเฮาใส่ตึกๆนี่เป็นได้เด้ สิคืออยู่บ่แถวนี้ หักล่วงก็งามอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มา คือหนักๆเด้อพี่น้องเอ้ย อุ้ยประมาณสามตัว เสียงนี่พี่น้องได้ยินบ่เสียง ได้ยินบ่พี่น้อง มามาลุ้นเบื้องหลังนี่อีก บางหนึ่งตัวใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย นักคึกๆ เบื้องหลังนี่สิเป็นแนวใด เขาใส่เป็นแป้นหนึ่งเสือนี่ โอ้ ตัวหนึ่งลูก ถือกอยู่ตัวหนึ่งพี่น้อง โตน้อยๆนึงติ้งค่อยๆนึงนี่ เหลือตุ่มหลัง สองหลัง อันนี้หลังขมิดยังอีกหลังหนึ่ง โอ้ หลังละโตพี่น้องเอ้ย น้ำหมอกจากลายพี่น้องเอ้ยบ่เห็นหยัง แต่เรื่องอยู่พอได้เก็บอยู่ หลังละโตกับยามันบ่ลุบ เด้พี่น้อง ใส่ก็ถือว่า บ่ปานใด พอดีงะ บ่ใหญ่เอียนอยู่นี่เพราะเขาใส่หลายโพด มันใหญ่บ่ทัน ไปมาเบิ่งหลังนี่เป็นจังได โอ้ ถึงแล้วพี่น้องเอ้ย คือสิใหญ่เติบนี่ดิ้นคึกๆอยู่นี่ มาเฮามาเบิ่งตุ่มเฮาเป็นแปลนเลยนี่ โอ้ยคือบ่เห็นเนาะ โอ้ มาทั้งปลาคอทั้งเอียนพี่น้อง เพราะมันปลาคอปลากังพี่น้องลืมไป อ้าวมันมัน นี่ดิพี่น้อง อันนี้ฮะกะ ประมาณ หกหลัง มาเอามาหลุนเบิ่งบังลั่นเฮา หนึ่ง เป็นไงพี่น้อง ว่านักคึกๆเว้ย โอ้สองพี่น้อง สองหลังมันหนึ่งนี่ หมอนี่เป็นไงนะคือว่าเบาๆเว้ย โอ้ตัวหนึ่งหมอนี่ โอ้นี่ก็ตัวหนึ่ง หมอนี่เด้ ตัวหนึ่งโอ้ใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย โอ้นี่ว่าเป็นปลากังบ่ โอ้ ใครอยู่พอได้เก็บอยู่พี่น้องเอ้ย นี่คือว่าปลากังวะ โอ้อีดีตัวนี้ปลากัง เฮามาลุ้นเบิ่งหมอนี่พี่น้อง นักคักขนาดบ่ฮู้ว่ามันหยังนี่ อุ้ย อุ้ย ของแท้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งหลังสุดท้ายนี่พี่น้องเห็นบ่บักบึกบึกนี่ ใส่ใหญ่นี่หลังสุดท้ายจนตื่น ถือว่ามื้อนี้คักอยู่มื้อนี้ ประมาณสิบปลายโตพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้นับละเอียดแต่ว่าบางล้านเกือบคู่หลังหากแต่ว่าโตบ่ใหญ่ซื่อ เอ้ามันหมานมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ใส่แยงน่ะประมาณโลนึงหรือโลปลายนี่แหละถือว่าเหยื่อเฮาสุดยอดอยู่ซะ พอได้เก็บหลายเล่มน้ำหมู มันนี่เฮาก็สิได้กลับก่อนพี่น้องเอ้ยยามแล้วบ่แล้วมานอยู่มื้อนี้ถือว่าโอเคมาซ้ำห้อยเก่าเขาเอามาใส่บ่อนเก่าเขาก็ใส่ไปเบิ่ง สองสามมื้อก่อนแต่ว่าเอามาเก็บๆเล็มๆก็พอได้กินอยู่ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ว่าเบิ่ง คลิปนี้แต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยขอบมุกขอบใจหลายๆแต่อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องพอได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป